10 เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับ SUBWAY หนึ่งในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก SUBWAY เป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดฟาสต์ฟู้ดของสหรัฐ โดยมีจำนวนสาขามากที่สุดในประเทศมากกว่า 20,000 สาขา วันนี้เราจะมาพบกับ 10 เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับ SUBWAY อันดับที่ 10 ผู้ก่อตั้ง SUBWAY ก่อตั้งในปี 1965 โดยเฟร็ด เดลูกา นักศึกษาอายุเพียง 17 ปี และปีเตอร์บัค นักฟิสิกส์ ที่เมืองบริดพอร์ต รัฐคอนเนติคัต สหรัฐอเมริกา โดยเดลูกาได้เงินกู้ 1,000 ดอลลาร์จากบัคเพื่อเปิดร้านแซนด์วิชหาเงินเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย อันดับที่ 9 ชื่อเดิม เดิม SUBWay มีชื่อว่า Pete Super Submarine แต่เปลี่ยนชื่อเป็น SUBWay ในปี 1968 เพื่อให้สั้นกระชับจำได้ง่ายมากขึ้น และสื่อถึงการบริการที่รวดเร็วเหมือนระบบรถไฟฟ้าใต้ดิน SUBWay อันดับที่ 8 แฟรนไชส์สาขาแรก ร้านแฟรนไชส์สาขาแรกของ SUBWay เปิดในปี 1974 ที่เมืองวอลลิงฟอร์ด รัฐคอนเนคติคัต สหรัฐอเมริกา อันดับที่ 7 โลโก้ โลโก้ของ SUBWay สื่อถึงความรวดเร็วและการเข้าถึงง่าย ผ่านตัวอักษร S และ Y โดยใช้ฟอนต์ที่โค้งมนดูเป็นมิตรและทันสมัย สะท้อนถึงคุณภาพและความเชื่อมั่นในแบรนด์ อันดับที่ 6 จุดเด่น Eat Fresh มุ่งเน้นไปที่ความสดใหม่ของวัตถุดิบ เน้นให้ลูกค้าปรับแต่งแซนด์วิชได้เอง ทั้งขนมปัง ไส้ วัตถุดิบ และซอส นี่ถือเป็นจุดขายสำคัญที่ทำให้แบรนด์ได้รับความนิยมในระดับโลก อันดับที่ 5 สินค้าขายดี อิตาเลียน BMT เป็นเมนูขายดีของ SUBWay ที่รวมเปปเปอโรนี ซาลามี่ และแฮม เสิร์ฟพร้อมกับขนมปังสดใหม่ ผักหลากหลายชนิด และซอสที่ปรับได้ตามใจชอบ อันดับที่ 4 ปัญหาด้านธุรกิจ การแข่งขันในตลาดที่รุนแรงกับแบรนด์ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอื่นๆ เช่น McDonald's Starbucks และผู้คนหันไปสนใจอาหารที่เป็นธรรมชาติและปรุงสดใหม่มากขึ้น อันดับที่ 3 สาขา SUBWay มีสาขามากกว่า 37,000 แห่งในมากกว่า 100 ประเทศทั่วโลก แม้ว่าจำนวนสาขาจะลดลงจากจุดสูงสุดที่เคยมีถึง 43,000 แห่ง แต่ยังคงเป็นหนึ่งในเครือข่ายร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ใหญ่และมีอิทธิพลระดับโลก อันดับที่ 2 มูลค่า SUBWay ถูกซื้อกิจการโดย Roark Capital ในปี 2024 ด้วยมูลค่า 9.55 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 334.25 พันล้านบาท อันดับที่ 1 กำไร ข้อมูลกำไรสุทธิของบริษัทแม่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ จากการรายงานของกรุงเทพธุรกิจระบุว่าในปี 2565 ผู้ถือแฟรนไชส์ SUBWay ในประเทศไทยมีรายได้รวม 169 ล้านบาท แต่ขาดทุนสุทธิ 294 ล้านบาท ก็จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ 10 เรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับธุรกิจและบริษัทต่างๆ อยากให้เราพูดถึงบริษัทไหน หรือธุรกิจอะไร คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้มีความสุขที่ได้รับชม สวัสดีครับ